กระแทกหนึ่งที เออมาอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนมา ตายไปด้วยกันนี่แหละนะ แล้วเพื่อนเราบูทอะดิ เพื่อนเราบูทอะดิ กระแทกเออ โอ้โหกลัวไม่ได้เพลต่อเกม <laughs> สวัสดีครับชาวสวัสดีครับทุกท่านนี่ผม gongza ครับอีกหนึ่งตัวละครที่เขา buff มา เขา buff เพื่ออะไรครับ เพื่อขาย skin ยังไงล่ะสำหรับมาโอก้าครับผมกับ skin คาวบอยบีบ๊อบครับเรียกว่าพอพอ patch นี้มาปุ๊บ <laughs> buff เลยนะครับหลังจากที่ patch ที่แล้วคือโคตรกาก patch นี้ buff แล้วนะครับอาจจะเก่งขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและตอนซื้อนะครับอย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS ครับเพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาทเรียกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับแบบหนึ่งคือ ไอ ดี และ Password และแบบที่สองแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าเก่งอยู่ซีซั่นเดียวจริงๆนะครับไม่เก่งเลยนะฮะหลังจากที่ออกมานะครับหลังจากที่ patch ใหม่มาด้วยที่มีการ nerf heal ซึ่งใน patch นี้เนี่ยมาก้าก็มีการ co กับเอ่อได้ใส่เป็นเจ็ตแบ็กเนาะ ตัวละครในคาวบอยบีบ๊อบนะครับซึ่งผมคิดว่าคลิปที่ผมลงเนี่ยน่าจะยังมีกิจกรรมแจกอยู่นะครับก็ไปเล่นกันได้นะทั้งในแฟนเพจแล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ อ่ะมาก้าโดน buff อะไรมาบ้างนะครับ Overrun ก็คือ skill left shift นะพุ่งไปกระโดดปึ้ง damage เพิ่มมาจาก สี่ห้าหกสิบ หน่วยถือว่าเพิ่มเยอะนะ สิบห้า หน่วยเลยแล้วก็ Cardiac Overdrive ครับระยะเวลาลดลงจาก ห้า เป็น สิบ วินาที แต่ cooldown ลดลงเหมือนกันเป็น สิบ วินาที แล้วก็กดใช้ปุ๊บเพิ่มชีวิตชั่วคราว หนึ่งร้อย ก็คือเป็นเลือดเขียว ซึ่งเลือดเขียวเนี่ยก็คือเป็นเลือดที่มาจากการยิง critical นั่นเองครับก็คือกดใช้แล้วเพิ่มเลือดอืมก็ถือว่า buff มาค่อนข้าง ทำให้มาก้าตัวรอดได้ได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปเล่นในเกมมาดูครับ มาผมสำหรับเมาก้าครับเอ้ยเราเรียกเมาก้าไม่ได้เราเรียกว่า เจ็ตแบล็กอ่าพี่เจตพี่เจตนะครับ บางคนบอกว่า ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ <laughs> พี่เจตเขาสุขุมมาเมาก้านี่อย่างอย่าง ฝั่งนู้น support ออกเอ้ยฝั่งนู้นแทงออกก็เนี่ย เออ เออ เออกระแทกไปหนึ่ง โอเคครับเรามีเพิ่มเลือดเรามีเพิ่มเลือดชิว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  อ่า พี่ก็ติดไฟอยู่นะผมก็อยู่อย่างนี้แหละพี่ เออยิงไปฮะ เออยิงไป <laughs> ก็อยู่อย่างนี้แหละเออ อ่า ไปครับกระแทกไปหนึ่ง อ่าเนี่ยอันนี้กันไม่ได้นะเพื่อนนี่กันไม่ได้นะเพื่อน แล้ว อ๋อมีคนฮิวอยู่ อ่าพังแล้ว ดีว่ามาแล้ว โอเคครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะยิงเรื่อยๆครับยิงเรื่อยๆอ่ายิงเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่มเรื่องก่อนเพิ่มเรื่องก่อนนั่นแหละเพิ่มเรื่องก่อนเพิ่มเรื่องก่อน กระแทกไปหนึ่งนั่นแหละโดนกันหมดโดนกันหมดอ้าวมีคนกับตกมีคนกับตกน้ำ ยิงครับยิงฮะนั่นแหละฮะยิงไปเรื่อยครับไปเรื่อยฮะโอเคครับ อ่าวิ่งจริงผม skill E ดีขึ้นเยอะนะ Cardiac Overdrive อ่ะพอกดใช้แล้วมันเลือดเพิ่มเลยอ่ะ ถือว่าดีนะถือว่าดีเลย ปกตินี่ยืนอย่างนี้นี่โอกาสตายสูงมากนะครับมาแล้วครับ เคสไฟ เออมาเดี๋ยว กระแทกหนึ่งที เออมาอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนมา ตายไปด้วยกันนี่แหละนะ แล้วเพื่อนเราบู๊อะดิ เพื่อนเราบู๊อะดิ กระแทกเออ โอ้โหกลัวไม่ได้เพลต่อเกม <laughs> ขอบคุณมากครับเพื่อนโอ้ย เออ เออโอเค ยิงต่อฮะยิงต่อ มี bubble รอฮะรอไม่ยิงครับไม่ยิง อ่าเปิดผมก็เปิดครับอืม อ่ายิงไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า เออกระแทกไปหนึ่ง โอ้ ก็อยู่ไม้ซ้ายแล้วผมกดค้างหมดเลยเมื่อกี้โอเค เออกระแทกไปหนึ่ง ศูนย์หมดพอดีเลยโทษที ผมจะเอาไอ้นี่อย่ามาขวางทางผม เออจะตายแล้วตายจนได้ <laughs> เออ ก็สนุกดีฮะจริงๆก็ซ่าขนาดนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วครับจริงๆตอนนี้มันซ่าขนาดนี้ไม่ได้ละอืม ไปฮะวิ่งครับแต่วิ่งของของของเขานี่โคตรข้างไกลนะ อืม ยิงให้ติดไฟ โอ้โห อ่ะฮิวไม่ทันแน่นอนฮะโดยอย่างนี้ อ่ะเพื่อนเราสวยอยู่ ยูจินไหม น่าจะรอบูทอ่ะผมว่า ซึ่งถ้ามัวแต่รอก็น่าไม่ไม่น่าทันนะเออ ยิงมาก่อนยิงมาก่อนนั่นแหละ ยิงมาก่อนยิงมาก่อน โอเคฮะถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน โอเคครับ เออโอเคไม่รีบไม่รีบไม่รีบ โอ้กด E ไม่ทัน เอาเซิร์กว่ะ เอาเซิร์กมีคนหลับไปฮะก็ยูไมไซส์ต่อด้วยฮะ โอ้ไม่น่ารอด ไปฮะเอาเดินตีดิก เฮ้บัดดี้ ไปฮะ โอ้บ้าบ้าบ้าไปเออโอเค อะไรยิงไปฮะ กระแทกหนึ่งอืมสวยครับ เอานี่ก่อนเอาตัวที่ยิงง่ายๆก่อนนั่นแหละ โอเคครับไป เออฮีโร่เดวได้ไป ฟาดเอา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  ปัดแล้วเขาตกน้ำอ่ะปาดตัวตกเองฮะโอเค อ่าดีจีไฟไปฮะระยะนี้ก็ยิงได้ครับเรื่อยๆเรื่อยๆดากอนมีคำมี คนนู้นปล่อยพาร์ทด้วยเหรอ จริงไม่ต้องปล่อยก็ได้นะหมายถึงทั้งฝั่งนู้นทั้งฝั่งเราอ่ะ เอา เอา เอาคอนเทนต์ <laughs> ไอ้คอนเทนต์มาฮะ เอฟ ซี ครับก็มาว่ะขอบคุณมากครับ ใครวะอ๋อเจ็ดหกเฮ้ยเจ็ดหกเล่นดีอยู่นะ อืม เออ อ่าสวยอยู่ครับอากิกี้มา เออแล้วผมตายเลยครับขังไว้ฮะเพื่อนชุบได้ฮะ เออสุดยอดครับ กระแทกไปอื้อ โอเคฮะ อ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะข้อเสียของเมาก้าก็เป็นเหมือนเดิมครับ ตัวใหญ่เหลือเกินนะฮะคือแบบ โดนยิงชิว โดนยิงชิว แต่เป็นตัวที่เติมไวนะถ้าถ้าถ้าเดินไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ผมเดินติดอ่ะ ก็หนึ่งเพื่อนกำลังไป เออ โอ้ เกือบตายน่ะ ผมเนี่ยผม <laughs> ผมเนี่ยผมนี่แหละ โอ้ชุบได้เหรอ โอ้สุดยอดว่ะ เออ โอ้คอนยู โอเคครับ โอ้ อาตายแล้วกันได้แค่นี้แหละ โดนแทงฮะ โอ้ damage damage ดี พี เอส เราคือแบบแทบจะไม่ได้ยิงอะไรกันเลย อ่ะแล้วผมอะไรผมเนี่ย ทันปะวะไม่น่าทัน ยิงไปครับยิงไปครับนั่นแหละฮะยิงไปฮะยิงไปฮะโอเคครับ เออ มันมีอิลารี่ไงก็เข้าลำบากอยู่ เราต้องรอให้มันดันมาก่อนนะเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ เออ เออ โอ้ my god โอ้ my god ทำไม ทำไมเกนจิเราโห Tracer เรานี่ คือบอกว่าไม่ต้องได้ยิงแล้วตอนนี้เข้าไปไม่ได้ฝั่งนู้น เคสไฟมีเคสไฟมีเบลดได้นะเบลดสับได้อยู่แต่ผมต้องเคสไฟให้โดนอ่ะคือเบลดสับแบบหนีไม่ได้ฮะ อ่าโอเค อาร์ติเมตมาแล้วจ้า โอเคครับ เรื่อยๆมา กระแทกหนึ่งแล้วมาครับ อ้าว ให้เกจิเรื่องเหรอเอาเกจิตายแน่นอนแหละสภาพนี้ คิดว่ามีโล่ฮะมีโล่คิดว่ามีโล่ฮะ กระแทกอื้อ เออโอเคกระแทกไปฮะ ultimate เดียวอันนี้คุ้มค่าอยู่คือจริงถามว่ามันเหมือนเอามากลางโล่ครับคิดอย่างนั้นก็ก็โอเคนะ เออ เออ ยิงไปครับ นั่นแหละครับยิงไปครับ ยิงมาก่อน ยิงไปครับนั่นแหละฮะ เอ้บูทบูททั้งทีมบูททั้งทีม เออ โอ้ my god เออแทงไปหนึ่ง โอ้มันมันฆ่าไม่ตายเลยสภาพนี้ดาก็มีคำมีไล่สับเหมือนกันฮะ อันนี้ได้แน่นอนไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน เอ นี่ล่ะได้อยู่ ถือว่าคุ้มค่าเพราะฝั่งนู้นก็ปล่อย ultimate เหมือนกันครับ ทั้ง Transcendent ทั้ง Tactical Visor ครับ ยิงครับ Reaper ว่ะ เอา Reaper Reaper ต้อง Reaper มา ยิงมาก่อนฮะยิงมาก่อนระยะนี้ยิงมาก่อนตอดไปก่อนฮะ ขึ้นบนมาก็ดีฮะ ไฟหน้าน่าจะ เขาบอมได้ก็โอเคนะ ขอเขาบอมหนึ่งคิวอ่ะ เออยิงฮะเรื่อยๆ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  เกือบตายน่ะ แล้วเพื่อนเราไปไกลจังอ่ะ อ้าวโดนดูดิ อ่าสวยอยู่เพื่อนชุบเพื่อนชุบได้ด้วยเหรอ โหสุดจัด เออขังไว้อ่า มีแบบรถเลยไหมอ๋อไปขังตรงนี้อีก โอเคไม่น่าขังเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้าเราขังตรงนี้เนี่ยเพื่อนน่าจะใช้ ultimate ช่วยเราได้นะ ไปฮะ เออ อาจจะไม่ได้ชาร์จริง มีนาโนอยู่ เออ เออไปครับเออ เออยิงไหมฮะยิงไหมฮะโอเคอ้าว โอเค เขาเรียกว่าไล่ไล่ สุดยอดครับ อืม very good ยิงไปหมื่นห้าฮะ เดือดจัดว่ะ very good ครับ เฮ้ยเคนจิว่ะเฮ้ยเรายิงไปหมื่นห้านะถือว่าเดือดนะเอาทีมเรา buff ทีมเราซับดีครับนี่สับครับสับฟรี โช โชโชเออเออ เคนจิเล่นดีอยู่ แม้ว่าบางจังหวะอาจจะพุ่งไปเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับถือว่า ultimate โหดจัด very good very good เดือดจริงๆฮะ ไปครับผมลุยกันต่อครับ กับตัว buff มาเพื่อ skin <laughs> จริง patch ที่แล้วคือแบบเล่นเล่นไม่ได้เลย patch นี้โอเค patch นี้ผมว่าโอเคนะ อ่าแล้วผมกดอะไรเนี่ย patch นี้ผมว่าโอเคนะรู้สึกว่า เล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับเล่นได้ดีขึ้นนะ จาก patch ที่แล้วคือเล่นไม่ได้เลยอ่ะ ที่ skill แบบไม่มี skill ตัวรอดครับกดใช้ก็คือแบบไปนั่ง heal สู้เขาไม่ได้นี่ยังแบบกดแล้วเออยังมีเลือดเพิ่มอ่ะ ฝั่งนู้นไปไหน เอา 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 มาละ เออเอายังไม่มาเอา มาละมาละ เออ โอ้ยฮิวไม่ทันนะพี่ชาย กระแทกสักทีหนึ่ง เออจะตายสวย ขอบคุณครับ โอ้โหมันมาต่อ โอเคครับ เออกระแทกไป คนละเจ็ดหกก่อนเจ็ดหกเจ็ดหกจะตายโอเค เออโอเค เออกระแทกไป ตายไปเพื่อนนั่นแหละ โอเคครับ ตัวเดียวตัวเดียวตายหมด very good very good ว่าไงครับว่าไงครับ จริงมาคนเดียวอย่างเงี้ยเอาเลยก็ได้นะ เพราะตายอยู่แล้วครับ โอ้ นาดูบูธเหรอ เออ น่าจะคนเดียวปะ ฝั่งนู้นเขาปล่อยติเมทเหมือนกัน ว้าว เล่นเก่งเหมือนกันนะเราคนนั้นอะไป ไปครับเราไม่ต้องคิดเยอะ มันฐานเกิดเขานี่ว่าอุ้ยอาณาจะไม่รอดวะล่ะ โอเคครับ ถอยเพื่อนถอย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  กูโดนสวยมาก ถอยก่อนถอยก่อนก็ยูไม้ซ้ายถอยครับ เอ็กซีเรียนเนนคุณภาพมา ทำมิติเมตอยู่ สวยครับมาคนเดียวอย่างนี้ก็อิ่มอร่อยดีฮะ เออกระแทกไป ดูพิเคตไปแล้ว ดูพิเคตก็ได้อยู่ ไปไหนอะเพื่อนไปด้วยดิ กระแทกเออกระแทกหนึ่งสวยมากครับ โอเคทีมซับดีทีมซับดี ยิงดักเหมือนเดิม เจิ้นเจิ้นเขาหิวด้วยฮะโอ้โหเราดักกันหน้าบ้านเลยปะเนี่ย มีฮันโซฮันโซมานี่ระวังนะเพื่อนระวังเข้าหัว อ่าฮะเมดเรามาด้วย Ready for the H fight ยิงไหมครับ ยังไม่เซิร์กด้วยนะ เซิร์กไฟหน้าเนี่ยแหละไม่ต้องห่วงเลย จริงๆเขาเซิร์กเรา ultimate ได้เลยนะแบบแบบแบบโดนดูดแล้วเราก็กันไม่เขาไม่คนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ โอ้โห อะ ถ้าเมื่อกี้ ultimate ทันก็รอดนะเพราะว่าฝั่งนู้นจะเข้ามาไม่ได้เว้ย เศร้าเลย ผมฝั่งเราก็ปล่อย ultimate เยอะเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวไปกันต่อครับ ไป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  โอเค ยิงครับยิงไปฮะยิงไปฮะ โอ้สวยมาก โอ้ไม่โดนอีก ตายดิเพื่อน ตายก็ไปดิครับรออะไรล่ะฮะโอ้โดนโดนห้ามโดนห้าม พิทเอ็นนาวไป อาจารย์ <laughs> กะว่าจะเข้าไปลุยเขาซะหน่อยแม่ไม่ได้จริงๆ แล้วเพื่อไล่ยิงงี้เลยโอ้โหโอ้โหไล่จี ตายไหมไม่ตายแต่ไม่เป็นไรไปต่อครับพอยต่อไปฮะ เออ พอยต่อไปครับทุกคนนู่นติ๊กอนุชผมติ๊กอนุช ไปฮะ เพื่อเรากำลังเดินทางมาฝั่งนู้นน่าจะมาถึงก่อน ช่วยเพื่อนก่อนไหม เอาเพื่อนได้อยู่ ใช่ฝั่งนู้นถึง point ก่อนฮะ น่าจะเกิดใกล้กว่าเรา อ่าไฟไหม้ไป แต่ฝั่งนู้นไม่มีแท้งนะ กระแทกไปดิครับ โอ้มัน เรามีเพื่อนอยู่อะครับทุกที ดูพิเศษเกนจิไปแล้วไปแล้วโดดใส่ไปหนึ่ง เออเอาให้ตายฮะ ตัวเดียวไม่น่ายากขนาดนั้น เออเจิ้นตัวเดียว โอเคครับ อ่า ว่าไงแท้ง ยิงไปฮะเออเอาละ <laughs> ปัดปัดกลับด้วยปัดมาปัดกลับไม่โกง อ่าหลับ ไม่เป็นไรโอ้โอ้ กระแทกไปไม่โดนแล้วผมมาอย่างนี้น่าจะไม่รอด เพื่อไล่สับอยู่ พวกเราไต่สู้ฮะ ทีมดีทีมดีทีมดีดากอนบีคัมมีสับโช สองโชสามโชเกจิน่าจะไม่รอดแต่รอดครับผมว่าสับสวยกว่าครับ บับเบิ้ลว่ากันไม่ทันแล้วมีคนยึด point ครับตอนนี้กำลังเดินกันไปต่อ และบีมฆ่าได้ไปแต่แรกมากันสอง อ่ามันมี what the fuck ด้วยป่ะ และเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยหรือเปล่า เออกระแทกไป เฮ้ยไม่จบว่ะไม่จบว่ะเฮ้ย เอ้น่าจะไม่รอดน่าจะไม่รอดดูจากเลือดละ ยังฮะยังฮะสงครามยังไม่จบอีกพวกนับศพทหารครับ บอกฝั่งตัวเองเนี่ยนะ ไฟหน้ามีเมด ฝั่งนู้นน่าจะมีเจิ้นนะ น่าจะมีโอเวอร์คล็อกครับ ฟาดมาแล้ว ตอนเซิร์กโอ้สวยด้วยดิ เออ อีกไหมครับ นั่นแหละฮะคนเดียวอย่างนี้อิ่มอร่อยฮะ โอเคครับ เออ ไม่ต้องเข้ามาเพื่อน โอ้เข้ามายิงผมเลยเหรอ วันนี้ก็เกินไป ไง จูกโล่คือผมกะเข้าไปแล้วจะเอาโล่ไม่ให้มันยิงเข้าเว้ยแต่การว่าโซเจนโดดเข้ามาหาในโล่เฉย แต่ก็เรียบร้อยครับจบกันไปฮะ ก็เล่นได้เอาตัวรอดได้ดีขึ้นแล้วกัน ถ้าพูดตรงๆนะครับอืมก็เป็นการ buff มาเพื่อ skin เหมือนกันสำหรับผมนะ feeling เหมือนซอมบ้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ถามว่ามันมันเก่งขนาดนั้นไหมมันก็อ่าเล่นได้เล่นได้มากขึ้นแล้วกัน จาก patch ที่แล้วคือเล่นไม่ได้เลย แต่ patch นี้คือถามว่าเก่งขึ้นไหมเก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับใครที่เอ่อซื้อมาเอ่อซื้อได้ skin คาวบอยบ๊อบไปก็ไม่ต้องห่วงครับเล่นได้แน่นอนครับเมาก้านะครับใน patch นี้ โอเค วันนี้มานี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ